เดี๋ยวเราจะมาเจาะเหล็ก ชนิดแบบนี้กันนะครับ ดูนะครับ เพราะว่าเหล็กคอนเทนเนอร์เจาะเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เหล็กที่ดีกว่านะครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ธนู หกสิบห้าปอนด์ครับ จะเจาะเข้าเหล็กที่หนากว่าคอนเทนเนอร์แล้วก็แข็งดีกว่านะครับ เหนียวกว่าเข้าหรือเปล่า มีแถมอีกสักลูกหรือเปล่าครับมา ไว้เลยนะครับ สีนี้ เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เห็นนะครับ มีเข้าไปนะครับ ทะลุเข้าไป นิดหนึ่งนะครับ เข้าไปนิดหนึ่ง รู้สึกว่าหัวจะเบี้ยวหรือเปล่าครับเบี้ยวด้วยนิดหนึ่งนะครับโอ้โห เหล็กนี่เหนียวกว่าเหล็กคอนเทนเนอร์นะครับเป็นเหล็ก ชนิดนี้เลยนะครับ แสดงว่าต้องเป็นธนู ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ปอนด์นะครับถึงจะ ลูกถึงจะอยู่ ปักอยู่นะครับ ครับจบแล้วครับ